สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ฉลองยอดขายกำไรให้กับสมาชิกไปอย่างเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับแอปพลิเคชันใหญ่อย่าง Droprich แอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่สอนสร้างรายได้ผ่านมือถือ แอปพลิเคชันที่รวมทั้งธุรกิจสุขภาพและความงาม โดยไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งของเอง มีระบบดูแลแบบ One Stop Service ซึ่ง Droprich ได้ก่อตั้งขึ้นในปี 2021 โดยคุณกุมภาปุยฝ้าย CEO คนเก่ง พร้อมทีมกำลังสำคัญอย่างคุณเอกพันธ์โฉมห่วง และคุณวสิรุตจันศรีซึ่งภายในระยะเวลา 1 ปี มีสินค้ากว่า 10 แบรนด์ สมาชิกกว่า 1 ล้านคน และสร้างกำไรให้แก่สมาชิกและองค์กรมากกว่า 260 ล้านบาท และในปี 2022 มีสินค้าเพิ่มมากขึ้นถึง 70 กว่าแบรนด์ สมาชิกเพิ่มขึ้นถึง 1.7 ล้านคน ทะยานสู่อันดับ 1 อีคอมเมิร์ซ และตั้งเป้าไว้ว่าในปี 2023 จะมุ่งสู่อันดับหนึ่งของอีคอมเมิร์ซธุรกิจความงามระดับเอเชีย
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับที่ มีเพื่อนๆมาร่วมงานวันนี้ เพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆมาวันนี้ก็ไม่สามารถมีงานวันนี้ได้ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้
ค่ะ
คือตอนแรกเรามองเห็นว่ายังไม่มีแพลตฟอร์มที่รวบรวมอาหารเสริมตรงนี้อยู่เราก็เลยคิดว่ามันเป็นโอกาสนะครับก็เลยทำแพลตฟอร์มขึ้นมา
ค่ะ
ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้3ค่ายนะจะเป็น Apple Android แล้วก็ Huawei ได้ทั้ง 3ค่ายแล้วครับ
ค่ะ
ในเรื่องของเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยคือเราพยายามที่จะออกแบบแอปพลิเคชันให้เข้าถึงผู้คนได้มากที่สุด ให้เป็นสากลก็คือในหมวดของ Apple ของ Huawei แล้วก็ของ บริษัท Google นะครับก็ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถที่จะทำจ่ายเงินให้เป็นมาตรฐาน ตามมาตรฐานการเว็บช้อปปิ้งทั่วไปให้มีความเป็นสากลมากขึ้นครับ
ค่ะ
เป็นการรวมหลายๆแบรนด์
ค่ะ
เป็นการรวมหลายๆแบรนด์ขึ้นมาอันดับแรกก็ต้องตรวจสอบเรื่องคุณภาพก่อนนะครับว่าผ่านอย.ไหมแล้วก็ได้มาตรฐานโรงงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีสินค้าทดลองมาให้สมาชิกได้ลอง test ลองใช้ดูว่าใช้แล้วเกิดผลลัพธ์หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็สามารถเซ็นสัญญาเอาเข้าร่วมได้เลยครับ
คือในอนาคตเนี่ยก็คือเรามีแผนที่จะสเกลไปในระดับที่ภูมิภาคเอเชียครับแล้วก็หนึ่งเลยเนี่ยพยายามที่จะทำเปิดหลายๆประเทศให้มีเป็นสาขาของ Droprich แต่ละประเทศเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงของคนที่ใช้งานมากที่สุดครับแล้วก็ แผนของถัดไปก็คือเป็นในเรื่องของการสเกลไปในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่สามารถที่จะทำในเรื่องของ dropship ได้ ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่วางแผนกันไว้ในอีก 2-3 ปีข้างหน้า
คือคนต่างประเทศก็สามารถกดสั่งได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งโดยแอปพลิเคชันของเราอะครับก็มีการทำในระบบของการแปลภาษาในประเทศต่างๆที่จะไปรองรับที่จะหาลูกค้าในต่างประเทศได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
การโหลดครั้งแรกแล้วก็มีคูปองประมาณ300ให้สมาชิกได้สามารถเข้ามาช้อปปิ้งในแอปได้นะ
ค่ะ
แล้วสมมติถ้ามีการสั่งซื้อเนี่ยเราก็จะมีแจกคูปองอยู่เรื่อยๆครับ
ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะสำหรับคนที่ อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้กับบริษัทนะครับบริษัทจะมีการ train การสอน แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันครับ
ก็ สำหรับ Droprich แล้วนะที่ก้าวมาถึงจุดนี้ก็ได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะตอนนี้ก็เราเพิ่งเปิดมา1ปีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของเรานะอยากจะชวนเพื่อนๆมาร่วมสร้างธุรกิจดีๆแบบนี้แล้วก็ส่งมอบอาหารเสริมดีๆให้กับคนไทยและคนต่างประเทศกัน
ค่ะอยากให้ฝากในเรื่องนวัตกรรมกับแอปพลิเคชันหน่อยแล้วกันนะคะ
ก็ทางผมก็เป็นตัวแทนของฝั่งบริษัทในฝั่งของเทคโนโลยีนะครับก็คือ ทางบริษัทเนี่ยก็คือไม่ได้หยุดที่จะพัฒนาระบบอยู่ตลอดเวลาก็คือ ทุกคนที่บริษัททีมหลังบ้านทั้งหมดเนี่ยก็คือพยายามหา solution หานวัตกรรมใหม่ๆที่จะมาตอบโจทย์ในเรื่องของการขายออนไลน์การทำการตลาดออนไลน์ให้มันง่ายที่สุดแล้วก็ ทางเราเนี่ยก็คือขอสัญญาว่าเราจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุดแล้วก็ทำให้ทุกคนที่เข้ามาจอยในธุรกิจเนี่ยครับก็คือมีรายได้มากขึ้นและเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้มากขึ้นครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ